กิจกรรมการมาเยี่ยมเยียนผู้ต้องขัง
ครับ
แบบนี้เนี่ยจัดบ่อยไหมครับ
ครับ ก็ผมผมเพิ่งของผมนี่ส่วนใหญ่ผมจะจัดทางด้านเยียวยานะครับ
ครับ
แล้วในช่วงนี้เยียวยาในรัฐบาลเนี่ยเขาได้ช่วยเหลือกันไปแล้วได้เงินได้ทองแต่ตัวนี้นักโทษเนี่ยผมเห็นว่าเขายังไม่ได้รับการเยียวยาจากเนี่ยผมก็เลยได้รับการร้องขอนะครับจากคุณนกแดง ซึ่งนกแดงเขาบอกให้ช่วยเรามาจัดกิจกรรมเพื่อเป็นตัวอย่างเพื่อเพื่อนทั้งหลายนะที่กลุ่มเล็กๆน้อยๆนะครับที่ที่ยังไม่ได้ทำจะได้มาทำตามอย่างที่กลุ่มสองสิงห์ทำสองสิงห์ก็เลยจุดประกายแล้วก็รวบรวมเงินจากกลุ่มด้วยกันนะครับจากทั้งนอร์เวย์ ไอสิงคโปร์ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็สมาชิกที่อยู่ในเมืองไทยนะครับเพื่อรวมเงินทั้งหมดมาซื้ออาหารทำจัดกิจกรรมทุกอย่างถึงวันนี้เราก็ได้เงินมาแล้วเราก็มาทำอาหารกันแล้วก็จะให้นักโทษแล้ววันนี้อาหารของเราเนี่ยอย่างคุณพอลล่าเนี่ยนะครับเขาก็ทำเป็นพวกแกงเขียวหวานทำกับมือเขาเลยนะครับเพื่อมาให้และทั้งต่อไปเนี่ยเราก็จะดูถ้ามีกิจกรรมเยอะๆนะครับเราก็จะเริ่มมาอีกตอนนี้ผมคิดว่ากลุ่มสองสิงห์นี่น่าจะจุดประกายให้กับสังคมนะครับ ได้รับทราบถึงเรื่องตอนนี้เพราะกลุ่มบางกลุ่มนี้เข้ามาฮะแต่อาจจะยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงถ้าต่อไปนี้ของเราเนี่ยทำเพื่อพอเห็นภาพออกจากทางทีวีของเรานี่ก็มีการประกาศทางสื่อทางเอเชียอัปเดตทางอะไรตัววิ่งคนก็เริ่มมาจากที่เห็นเนี่ยนะครับผมก็ดีใจนะครับวันนี้นักโทษก็ดีใจแล้วก็มีกำลังใจตลอดไปผมอยากให้เขาเห็นว่าพวกเราเนี่ยมาทำกิจกรรมเดี๋ยววันนี้เราจะมีกิจกรรมเข้าจังหวะด้วยเต้นกันเปิดเพลงอะไรเงี้ยแล้วก็ร้องเพลงใครอยากร้องเพลงก็เชิญครับตามนี้ครับ
กิจกรรมนี้เป็นให้กำลังใจกับผู้ต้องขังในนี้ด้วย
ครับผม
ครับ
ก็รวบรวมเงินจากเพื่อนสมาชิกนะครับเอามามอบไม่ใช่มอบแล้วซื้อเป็นซื้อเป็นเป็นของและอาหารผลไม้อะไรอย่างเงี้ยเอามาให้ครับ
จากการที่เราได้ไปสัมผัสได้ไปคุยกับผู้ต้องขังเนี่ย
ครับ
เขามีความคิดอย่างไรเขาอยู่กันอย่างไร
อ๋อเขาบอกเขาเหงาครับหนึ่งหนึ่งไม่มีเขาบอกว่ารัฐบาลเนี่ยทำไมไม่มาดูแลเขามั่งใช่ไหมรับประกันประกันตัวทำไม แกนนำอะไรได้ออกตัวเขาผมก็เลยบอกว่าไอ้นี่มันต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับเพราะว่าคดีทุกคนตอนนี้ทุกคนเขากำลังช่วยเราอยู่นี่คนที่ตอนนี้เราบอกว่าอดทนตอนนี้ไอ้พวกเราเป็นรัฐบาลแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพอจบเนี่ยเดี๋ยวก็ตอนนี้ก็เริ่มค่อยๆกฎหมายค่อยๆมีการให้ประกันกันไปเรื่อยๆตอนนี้ก็เริ่มกันแล้วครับช่วงระหว่างเนี้ยพวกเราก็จะมาให้กำลังใจเขาจะได้ไม่เหงาเพราะบางทีเขาเคยพูดกับผมว่าเขาอยากจะฆ่าตัวตายบ้างอยากจะท้อเพราะเห็นเพื่อนออกไปส่วนเขาทำไมยังไม่ได้ออกนะครับผมก็เลยต้องเออเรามารวมตัวกันหลายๆคนอย่างเงี้ยเนี่ยตอนนี้เขาดีใจมากที่เห็นเห็นเนี่ยนะครับ
สองสามปีที่ผ่านมา ปัญหาคือพวกเขาเองยังอยู่ในตั้งข้อหาด้วยความไม่เป็นธรรมอย่างเงี้ยเนี่ย
ครับ
เขาท้อไหมเขาท้อ
ท้อฮะคือเขาทำมาเพื่อพวกเสื้อแดงเนี่ยเสร็จแล้วเขาอีกกลุ่มหนึ่งสบายอีกกลุ่มหนึ่งเขาต้องมาติดคุกใช่ไหมครับติดตารางซึ่งเขาก็ไม่ได้ติดโดยอาจจะโดนยัดข้อหาให้จากที่เราทราบทราบกันอยู่ตอนนี้ทางเราก็พยายามช่วยแล้วก็อยากให้เขาออกมาแล้วกลุ่มที่ที่ช่วยเหลือเรามากที่สุดก็คือตอนนี้คือมีอาจารย์หวาน พวกอาจารย์หวานเนี่ยที่ออกมาเป็นตัวนั่นเป็นตัวที่คอยไปกระทบให้คนมาเห็นความว่าให้ให้ช่วยมาร่วมร่วมมาเยี่ยมนักโทษหรืออะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะครับผมเองก็เป็นส่วนหนึ่งของอาจารย์หวานเป็นกลุ่มหนึ่งที่เข้ามาช่วยช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยคนละกลุ่มถ้ามาหลายๆกลุ่มอีกหน่อยพลังมันเยอะพอพลังมันเยอะเนี่ยพวกนี้ก็จะอยู่กันแบบมีความสุขใช่ไหมครับเออเหมือนกับว่าเราไม่ได้ติดคุมขังหรือติดคุกอะครับประมาณนั้นครับ
ไม่ยอมแพ้พ่าย แม้ตายก็ยอม เสียงปืนขับกล่อม จะพร้อมแลกเอา เคารพในศักดิ์ศรีสีแดงเลือดเรา จงรวมกันเข้า ผู้คนทุกเขตคามสู้สุดชีวิต ทวงสิทธิ์ของนิรนามแล้วเราก้าวข้าม เหวหุบลำเค็ญ ประชาธิปไตยสู้สุดชีวิต ทวงสิทธิ์เรียกร้องไป โลกที่ฝันใฝ่ ใกล้จะมาถึง